หาร 15 ตั้งหารด้วย
หารห้า ห้าครับ
5
แล้วก็หารอีกสองลบเศษหนึ่งส่วนสาม
หาร2ลบเศษ1ส่วน3นะคะโอเค ใส่วงเล็บให้ด้วยนะใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะว่าทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะ ต่อไปลบกับพจน์ตรงกลางพจน์ที่2สีเขียวแล้วกันพจน์ตรงนี้เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินได้ว่า
7ส่วนห้าครับ
7ส่วน5นะคะแค่นี้เองต่อไป พจน์ที่3ตัวที่3ตัวสุดท้ายสีม่วง สีม่วงนี้ เขียนว่ายังไงคะ
บวก
บวก
สามครับ
สามหาร
หารสอง
สอง
บวกเศษหนึ่งส่วนสามครับ
3หารด้วย2บวกเศษ1ส่วน3นะคะครูเขียนตัวส่วน1ให้ด้วยแล้วกันนะคะจะได้ค่ะหากรณได้ง่ายขึ้นนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ส่วน1ให้ด้วยจะได้หากรณเพราะมันเป็นการบวกกับการลบนะคะก็ต้องหากรณนั่นแหละโอเคทีนี้ทำวงเล็บที่อยู่ข้างในสุดก่อนนะคะโดยมันเป็นการลบมันเป็นการบวกเนาะวงเล็บนี้กับวงเล็บนี้นะคะ ในสุดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องหาครณของ1กับ3คืออะไรคะ
สามครับ
เป็น3นะครูก็คูณ3ทั้งบนและล่างนะคะอันนี้ครูก็คูณ3ได้เลยนะคะเพราะว่ากรณก็คือ3เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ วงเล็บที่1จะได้15หาร ในวงเล็บ5หาร ในวงเล็บ2คูณ 3เป็น 6 ลบ1นะคะทั้งหมดส่วน3นะแล้วก็ลบอยู่กับ7ส่วน5
หก ลบหนึ่ง
7ส่วน5ยังไม่ทำอะไรนะคะก็เป็นเศษเกินแบบนี้ไปก่อน ต่อไปวงเล็บสุดท้ายก็คือ3หารอยู่กับ2 3เป็น6 6บวก1นะคะทั้งหมดส่วน3โอเค ทีนี้วงเล็บที่1ค่ะ5หารอยู่กับ5หารอยู่กับ6ลบ1เป็นเท่าไหร่คะ
ห้าส่วนสามครับ
5ส่วน3โอเคต่อไปค่ะลบ7ส่วน5เขียนได้เหมือนเดิม บวกกับ3หารอยู่กับ6บวก1ค่ะได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดส่วนสามครับ
7ส่วน3โอเคนะคะทีนี้ทำในวงเล็บข้างในสุดก่อนเช่นเดิมนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ตัวไหนก็เขียนได้เหมือนเดิมแล้วกันนะคะอันนี้ในวงเล็บนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณปรับเศษเป็นส่วนเหมือนกัน โอเค วงเล็บที่1ค่ะ มีอะไรตัดได้ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
5 กับ5
มีครับ มีครับ มีครับห้ากับห้า
มีนะคะ 5นะคะ5 1 5 5 1 5เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ3ส่วน1ถูกไหมคะครูขอเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเลยนะ จาก3ส่วน1ก็จะเป็น1ส่วน3นะคะ เปลี่ยนเลยนะ7ส่วน5เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกกับตัวนี้มีอะไรที่ตัดกันได้ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มีก็คูณเลยค่ะ3คูณ3เป็นเท่าไหร่
เก้าครับ
ได้ 9 ส่วน
9 ส่วน 7
7นะคะ โอเค ทีนี้วงเล็บที่1ค่ะ วงเล็บที่1ตรงนี้ตัดทอนอะไรได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะเอา
3 1 3 3 5 15
3 1 3 3 5 15ค่ะ เพราะฉะนั้นวงเล็บที่1เหลืออะไรคะ
ห้าครับ
วงเล็บที่1เหลือแค่5อย่างเดียวเนาะแต่ครูขอเขียนส่วน1ให้หน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันต้องเอาไปลบกับตัวอื่นด้วยนะคะ ไปลบไปบวกกับตัวอื่นด้วย ทีนี้มันเป็นการลบการบวกหมดแล้วนะคะ เราก็หาครนค่ะ หาครนของ1 5 7ค่ะครนของเขาคืออะไร
35ค่ะ
35 ครับ
15 ครับ
ครนของเขาคือ35เพราะฉะนั้นครูก็ต้องคูณ35เข้าไปทั้งบนและล่างของตัวนี้นะคะ ตัวนี้ครูคูณแค่7ก็พอ แต่ต้องคูณทั้งบนและล่าง ตัวนี้ครูคูณ5ก็พอ แต่ต้องคูณทั้งบนและล่างนะคะ คูณเสร็จแล้วนะคะ5คูณ35ได้เท่าไหร่คะ
175ส่วน35 175
ได้175นะคะ ตัวส่วนเป็น35แล้วนะคะ ลบกับตัวกลาง7คูณ7เป็น
49ครับ
49บวกกับ9คูณ5เป็น
45ครับ
15นะคะ โอเค175ลบออก49แล้วไปบวกกับ45ค่ะ
179
ใช่เหรอ
171
171ครับ171 ครับ
171 นะคะ171ส่วน
35
35แต่เราไม่ตอบแบบนี้เราต้องตอบเป็นจำนวนคละว่า
สี่ครับ
4 4เศษ
4เศษ31ส่วน35ครับ
ถูกต้องนะคะเราก็ตอบ4เศษ31ส่วน35นะคะ เป็นคำตอบสุดท้าย